งวดที่แล้วเข้าสองตัวตรงๆกับดุยพลันตามต่อในงวดนี้บอกเลยว่าไม่ดูพลาดแน่และที่ขาดไม่ได้กับแนวทางปฏิทินจีนงวด สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ที่แรกที่เดียวก่อนใครอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะพี่ๆเรียกได้ว่าใครตามก็เข้าไปเต็มๆรับทรัพย์กันทั่วหน้ากับแนวทางของดุยพลันที่งวดที่แล้ว สอง พฤษภาคม หกห้า ฟันเข้าเต็มๆยังกับตาทิพย์หลังงวดที่แล้วฟันไปตรงๆ เก้าศูนย์ศูนย์เก้า เรียกได้ว่าใครตามแนวทางก็รับทรัพย์กันไปเต็มๆนะและใครที่รับโชคไปหรือผิดหวังก็ไม่ต้องเสียใจไปตอนนี้ดุยพลันได้ให้แนวทางของงวดที่ สิบหก พฤษภาคม หกห้า เรียบร้อยแล้วโดยช่องของเราได้รวบรวมมาให้พี่ๆได้ดูก่อนใครเป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวเลยครับเพราะฉะนั้นใครยังไม่กดติดตามก็กดให้ด้วยนะครับพี่ๆมากันต่อที่งวด สิบหก พฤษภาคม หกห้า นี้ไม่วายดุยพลันจะให้แนวทางต่อแบบไม่กังวลโดยในวันนี้กับแนวทาง สิบหก พฤษภาคม หกห้า มาที่ สาม ตัวตรงๆ ห้าเจ็ดศูนย์ ห้าเจ็ดสอง และ ห้าเก้าสอง ฟังอีกครั้งนะครับ ห้าเจ็ดศูนย์ ห้าเจ็ดสอง และ ห้าเก้าสอง และแนวทาง สอง ตัวก็คือ เก้าสอง เจ็ดศูนย์ และ เจ็ดสอง ฟังอีกครั้งนะครับ เก้าสอง เจ็ดศูนย์ และ เจ็ดสอง ซึ่งความบังเอิญก็คือดันไปตรงกับแนวทางของปฏิทินจีนที่ให้ล่วงหน้าไว้แล้วมาโดยแนวทางของปฏิทินจีนที่ใครตามแนวทางทุกงวดก็น่าจะรู้ดีถึงความแม่นยำกับเลขปฏิทินจีนประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกห้า ที่ให้มากับแนวทาง สาม เก้า เจ็ด สอง หก ฟังอีกครั้งนะครับ สาม เก้า เจ็ด สอง หก ซึ่งเลขชุดนี้ก็วางเป็นแนวทางสองตัวได้เป็น สาม เก้า สาม เจ็ด สาม สอง สาม หก เก้า เจ็ด เก้า สอง เก้า หก เจ็ด สอง เจ็ด หก และ สอง หก ฟังอีกครั้งนะครับ สาม เก้า สาม เจ็ด สาม สอง สาม หก เก้า เจ็ด เก้า สอง เก้า หก เจ็ด สอง เจ็ด หก และ สอง หก และเป็นแนวทางสามตัวได้แก่ สาม เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด สอง และ เจ็ด สอง หก ฟังอีกครั้งนะครับ สาม เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด สอง และ เจ็ด สอง หก จะเห็นว่าคล้ายกับแนวทางของดุยพลันที่ให้มาก็คือหลักๆก็จะเด่นไปที่เลขเก้าเลขเจ็ดและเลขสองเรียกได้ว่างานนี้ไม่รู้ว่าบังเอิญหรือโชคชะตาก็รับฟังไว้เป็นแนวทางกันนะครับพี่ๆงานนี้ไม่แน่ว่างวด สิบหก พฤษภาคม หกห้า อาจจะมีเศรษฐีใหม่อยู่ใกล้ๆนี้ก็เป็นได้กับแนวทางในวันนี้ที่รวบรวมแนวทางเด็ดๆทั่วฟ้าเมืองไทยและวิเคราะห์กันให้สดๆก็กดไลค์กดติดตามให้กันด้วยเด้อ